Everyone <laughs> just picked them up as we come back for the.
You can do if you want.
Nah, it's alright, no got me.
Oyster sauce. This one is taste very good. We do for special <laughs> cooking Saturday night. And can I take spare one? This one I love we use.
I think so, yeah.
I forgot. Have one is very very salty. It's all the
Well, that's the only tinned one that they've got anyway.
Yeah.
Oh, no, not. They're two different ones. There's Amoy and Panda.
Look, that one I just pick up, that one very nice. That one too. That one, oh, this one cheap. This one cheap. 2.99 though. I say cheap, but not very, very, very super cheap. But it's ดูนะคะเพื่อนเพื่อนดูนะ มันมีหมดเลยจ้ะแม้แต่แหนมนะคะ แม้แต่แหนม แม้แต่ อันนี้นะคะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่น้ำปลานะคะ น้ำปลา อันนี้ขวดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวพี่พาดูก่อน น้ำปลาตาปลาหมึก น้ำปลาตาปลาหมึกนี่อร่อยนะคะ They didn't tell the price, but I take anyway. This fish sauce is nice.
Price is there.
No, that belong to that one.
Same thing, isn't it?
No, different.
Price isn't going to be much different.
They different.
Yeah, won't be much though.
The price you mean? อันนี้เป็นของ คิดว่าเป็นของเกาหลีนะ หรือว่าเป็นของ คิดว่าใช่นะ อันนี้น่าอร่อย ใช่ไหมนะที่น้องเจมกิน แพงมาก อันนี้เป็นของที่ไปทำ ขอโทษนะคะเพื่อนๆร่วงอยู่เรื่อยเลยมันใส่หูพี่พาไม่ติดนะคะ อันนี้เป็นพวกหม้อ ที่ไปทำเป็นหม้อซุปนะคะที่ไปทำเป็น คล้ายๆพวก ซุกี้อะไรพวกนั้นน่ะ โอเคค่ะ สองสามีภรรยามา ซื้อ ขอโทษนะคะเดินเร็วหน่อยหนึ่ง คนข้างหลังเขารอคิวค่ะ คนข้างหลังรอคิวพี่พาก็เลยต้องเดินเร็วนะคะขอโทษด้วยนะคะYou want to take this for James?
Can do, yeah. I don't know whether he drank all the rest of the last one, but...
You can use that. I use the bottle.
What time you break? What time you break? So.
อาหารไทยอยู่นี่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมคะ กุ้งต้มยำ อันนี้น้ำพริกเผานะคะ เขาใส่ต้มยำ This one not very good. They change this. They not wrap very good, very dry.
นี่ The one I had last time, they so dry or they I got some bad. นี่ค่ะจะไปทำสปริงโรลให้น้องนิกกี้นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆว่าของไทยขายดีขนาดไหนนะคะ นี่ร้านจีนนะคะ เป็นพวก น้ำพริกนะคะ น้ำพริกมัสมั่นเคอรี่ แกงพะแนง แกงเหลือง แล้วก็เป็นพวกสปริงโรลนี่สปริงโรลนี้พี่พาไว้ไม่อร่อยนะคะ พี่พากำลังมองหาน้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ รู้สึกว่าที่บ้านมีแต่อย่างอื่นแต่เขียวหวานไม่มี เพราะบางครั้งพี่พาก็ใช้แกงเขียวหวานนะคะ It green curry not have small one นะนี่แล้ว In have small small top. No, that not green curry. That green curry, this style, the Europe style, it taste nothing. But it's not Thai style. It's not Thai, don't matter they say Thai, but gonna be my point. If I see small one, I will take small one. อันนี้เลิกเห็นไหมคะเพื่อนๆ อยู่ที่นี่นะคะไม่ อันนี้ก็ต้มยำ อันนี้ก็ของคนไทยนะคะ นั่นจริงๆด้วย สุรีค่ะ ของสุรีนะคะ อันนี้ก็ของแม่พลอย เห็นไหมคะ ของไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ตั้งอยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆที่จะให้ดูนะคะน่ะ พวกพริกน่ะ ของไทยทั้งนั้นเลยค่ะ ยาว เดินมายาวเหยียดเลยนะคะส่วนอันนี้ก็เป็นพวกอาหารกระป๋องนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอยู่ที่นี่ไม่กินขนุนไม่มีต้นค่ะ นี่ไงคะ ยัง green jackfruit เท่าไหร่30กว่ากระป๋องละ30กว่าบาทเอาไปกินสักกระป๋อง ตอนนี้จะเข้ามาตรงพวกซีฟู้ดเลยนะคะเพื่อนๆอ๋อ ตรงนี้เป็นพวกลูกชิ้นค่ะ อันนี้ทอดมันปลา ว้าว ชีสเค้ก Look that what they look like. Look ไหน อันนี้เป็นพวกลูกชิ้นทั้งนั้นเลยนะคะ ทำให้สะดวกสบาย ส่วนทางนี้ก็จะเป็นพวกเดี๋ยวพี่พามาให้ดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหัวข่านะคะ หัวข่าที่แช่แล้วนะคะ อย่างนี้เวลาเราจริงๆแล้วถูกนะคะเนี่ย We buy frozen is cheap เลย This look cheap more than I buy fresh one over there. And นี่ค่ะตะไคร้ แต่พี่พายังมีนี่นะคะเพื่อนๆค่ะตะไคร้นะคะ ถูกมากเลยค่ะ75เพนนะคะ แต่เวลาเราจะใช้เราต้อง เอาอันที่ว่าเป็นก้อนเล็กๆดีกว่า เวลาใช้เราจะได้ แกแงง แกแงงแกแงงแกแงง แกแงงแกแงงแกแงง แกแงง Yeah, get the one small like this because when I need take them out every little bit at a time. เห็นบ่เห็นบ่มีแต่ของถูกๆเด้อค่ะ อันนี้หัวบัวนะคะ นี่นะคะ อาหารการกินการอยู่นะคะ มันก็ไม่อดหรอกจ้ะมันมี เยอะ เดี๋ยวจะหาปลาไปทานนะคะวันนี้
No, sorry.
I don't think I have the fish for ไม่ถ่ายหรอกคุณพี่เขาหยิบขวดเบียร์นะคะไม่ทราบว่ามันผิดกฎผิดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวทำไม่ให้สามีทานดีกว่าทำทอดมันปลานะคะ นี่ค่ะไม่ต้องไปตกปลาให้ลำบากนะคะเนี่ย ปลาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ถั่วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆดู หม้อนึ่งเล็กๆน่ารักดี เห็นไหมคะเพื่อนๆหม้อนึ่งข้าวเหนียว แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย อันนี้คือปลาร้านะคะปลาร้า จะให้เพื่อนๆดูนะคะเค็มมาก นะคะปลาร้าปลากระดีนะคะ ถ้าเอาไปตำส้มตำหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าเป็นขวดอย่างนี้ปลาร้าต้มแล้วพี่พาทำเองนะคะเพราะว่าทำเองเรารู้สึกว่า เวลาเราทานเรารู้ว่าเราทานอะไรนะคะ อันนี้ปลาร้านี่ราคาตรงนี้นะคะ ราคา5 ปอนด์กว่าๆอันนี้เป็น อันนี้น้ำส้มตำนะคะน้ำส้มตำของโอ้ของไม้เหรอคะ ของแซ่บไหม แสดงว่าไม้นี่เป็นเท่าแก่ไปแล้วนะคะ ขวดตั้ง ตกไป100 กว่าบาทเลยนะคะ แล้วก็จะมีพวก อันนี้ก็จะทางนี้ก็จะเป็นพวกกุ้งนะคะพวกร้านอาหารเวลาซื้อเขาก็จะซื้อ ยกลังอย่างนี้เลยละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวก น้ำดื่มฮูลาบอยนะคะ โอไทยซิงโอ ไปเลิก ตรงนี้ก็จะเป็น ให้เพื่อนๆดูนะคะเป็นตีนไก่นะคะ เป็นตีนไก่ที่แช่แข็งนะคะ อันนี้ก็ประมาณ100 กว่า แล้วก็จะเป็นพวก มีหมดแล้วค่ะพวกเป็ด อบเป็ด อะไรก็อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะพี่พาไม่ หาของกินไม่ยากหรอกค่ะขอให้มีตังมาซื้อเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องในนะคะเนี่ยอุ๊บชนตูด ที่รักขา อันนี้ นะคะ มีทั้งตีนไก่แล้วก็ตีนเป็ดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้เป็นพวกผักสดนะคะเพื่อนๆ ขนมจีนก็จะเป็นพวกขนมจีนแห้ง เดี๋ยวนี้บ้านเราก็ชอบทานขนมจีนแห้งแล้วนะพวกเรา Did you want ting tong this time, Jeff?
Nah.
Did James don't want it? Why first time you very very exciting about it? นี่เดี๋ยวพี่พาจะพามาเดินทางไปจากตรงนี้นะคะ พยายามไม่ยกขึ้นสูง เพราะว่ามันมีขวดเหล้าขวดเบียร์อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ทราบว่ามันอาจจะไม่ผิดมั้งเพราะว่าของมันอยู่ในร้านค้าเนาะอันนี้เป็น กระเทียมดองนะคะเพื่อนๆ อู้อันนี้ They might not have somewhere here. อันนี้คือหัวไชเท้า หัวไชเท้านะคะ อันนี้ เห็นไหมคะนี่ผักกาดผักกาดดอง ผักกาดดองอันนี้อู้อันนี้แพง ทำไมแพง Why this one expensive? I going to go that way, darling. So normally I get one on it, see? Oh, here. This one or not? ดูผล ดูนะคะว่าของขายดีไม่ดีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ถึงแล้ว นี่นะคะ ลูกอินทผลัมแห้งนะคะ ดูน่าสงสารมากถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ ลูกเล็กมาก ส่วนในนี้นะคะ ลำไยค่ะ That would keep James happy, look.
Hmm?
That would keep James happy. When he and Steve have a go with it ลำไย
<clears throat> Lamb
อู้ลูก มะเฟืองค่ะมะเฟือง แล้วก็ อันนี้ฝรั่งนะคะ นี่ อันนี้เป็นฝรั่งนะคะ ฝรั่งบ้าน อ้อยก็มีมาขายค่ะ เอ๊ะพี่พาจะไปปลูกมันจะขึ้นไหมเนี่ย พระ sugar cane
Hmm?
Not bamboo. อันนี้เป็นพวก เดี๋ยว อ๋อ <coughs> นี่ลูก